ไปไปโอ้โอ้น้ำใหม่อีหยังคือมาขวางทาง
ไปป้อนห้างหมดแดงเลยสิ
หึ
ไปบ่ได้
ไม่ไม่ขวางทางไปบ่ได้
นี่ไม่ไปบ่ได้
ข้าไม่ <laughs> เคลียร์เคลียร์อีหยัง
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
กับบ่ตื่น
อืม
ใบมงใบใหม่กับบ่ตื่นสุขภาพสุขภาพมันก็ไปเถอะเนาะ
ไปไปเออ บางหันก็มาตัวเดียวนั่นล่ะ พี่
ไปไปไป
อันพี่โอ๊ตกับพี่เป้เขาก็มาอุ้ยละ ปี หญ้าเขาแหงบ่แม่นมีแต่ยอมนี่สิ <laughs> หญ้า ปีเอ้ย
บ่บ่ฮู้ดอกบ่มีคนเห็น หนูเลยล่ะนี่ทั้งพี่กับมวนแห้งเลย
อืม โอ้สร้างผีขั้น เออเอาทางนี้ขั้นทางผีกินเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกข่อยเป็นหยังเนาะฮะเป็นหยังเนาะฮะ
ติ เออขั้นแล้วเนาะ บ่ได้วันแม้ว่าอยู่ในป่านะคะ อุ่มน่ะเล่นได้สารพัดหมอง
คุณ
โอ้ตกหลุม <laughs> ตกหลุมตกหลุม
นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่จ้า จ้า
ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย หางสี่แล้วหางสี่แล้ว แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่แล้ว
ที่ยังคงมันเป็นใส่
<laughs>
บ่มีดอกหั่ง
บ่แม่นสิได้ทำได้แล้วนี่สิไปยังนั่นอย่าไปอย่าไปอย่าไปทางนั่น พุ่นไปน้ำพ่ออูดพุ่นไปน้ำทางพุ่น
พาเด็กๆมาเที่ยวป่านะคะวันนี้
ไปอีกแล้ว <laughs>
คุยคุยเรา
โอ้ยเอาละเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอา
ไปไป
ตัวอย่าให้มีตังหลุดนะเพราะไงเสียมอยู่น้ำปลาได้นี่ นั่นนั่นบ่ไปแล้วทางพุ่น
ไปไปไป
หาวแล้วไปตัวเอามีตังออกก่อน ตัวพามีตังออกก่อน
อันใบตองกับเป็นขากขากนี่เด้ความขากเลย
เออ ที่ดินไงกลุ่ม
ในง่องเด้อค่ะพี่น้อง
ดีเด้อบ่ตกใจตื่น เด้ออย่าตื่นอย่าตื่นลูกหลานเด้อลูกหลานฟ้า สร้างหน่อยมาหาแง่ไข่มดแดง อยู่ดีไม่แห้ง
ถึง
ใส่ผักติ๋ว
ถึงยอด
ยอดโอ้ สิใส่ทั้งผักติ๋วสิใส่ทั้งมดแดงเลยสิเดี๋ยวนี้มันสิบ่ปีดคักตีต้มปานนี่
นี่ไง
เอาพี่ปีเก็บนะ พี่ปีเก็บผักติ๋ว
เดี๋ยวพักเตียวให้อุ้มกินแน่อุ้มก็กินเป็นตัว
พี่ปีก็กินเป็นอยู่แต่ว่าตอนนี้
ช่วยกันเก็บช่วยกัน
สงสัยตอนนี้บ่สนใจผักติ๋วแล้วพุ่นสนใจหญ้ามากกว่า
มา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  เดี๋ยวใส่ยังล่ะ นี่แหละใส่
ใส่น้ำกันโอ้ใส่กระตานั่น
กระตาเขาติทางใส่หมูแดงหัวเตียว แก้เตียวอ่ะ
<laughs> บอกผู้ใดล่ะ <laughs> เออ
อุ้ม เอาอุ้มเอาบ่นี่หลาบ่นี่เอาบ่นี่ เอาบ่ นี่กินผักติ๋วก่อน
เฮ้ยจังแมนหูเจ้ามวนเนาะได้เข้าป่าเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นานๆได้มาเล่นป่านะคะสนุกเลย
เอาให้อุ้มครับ เป็นบ่
กินเป็น
โอ้ยมัน
จะกินกล่องแม่ไข่ เนื้อดินใต้ฝุ่นเตะขี้ดินไงทวนทวนเลย เก็บเอาลูกเออเก็บเอาเองเก็บเอาเองไม่ต้องไปเอาน้ำพ่ออูดเก็บเอาเอง กินเป็น บู๊ยผายลม กินอยู่เฮียนแม่ค้อนอยู่เฮียนแม่ค้อนพอเตยกันยังกินเลย เดี๋ยวดอกมันออกอยู่สองสามดอกนั่น <laughs>
ใจอย่างนั้นเสียคน
แกเสียห่อว่ะแม่ไข่
พอแล้ว เดี๋ยวไปกูได้อุ้ม เที่ยวอะไรได้ดี ไม่เรียกยกไม่ขั้นให้กูแดง
ได้อันพักติวแล้วบ่เอาใหม่เงไข่มดแดงเลย <laughs> กินหญ้า ไป ไปมองได้ก็ไป อีหลาฮักอีหยังนั่น ไปไปลูกไป ไปแม่ หาน้องอีกย่านน้องบ่ไปพุ่นบ่ได้ไปแล้วฟ้าวไปน้ำพร้อมกันแต่แต่ได้เอา <laughs> หลบเด้อทางยังแต่หน่อย <laughs> เงียกันเข้าป่าแล้ววันนี้ <laughs> อุ้ย
พาเด็กๆมาเที่ยวป่านะคะวันนี้สนุกมากเลย
งามกำลังปรุงใบหนึ่ง
มวนไม่รู้อยาก
นี่นี่แต่กี้มามาเอานี่ล่ะดอกผักติ๋วอยู่มองนี่ล่ะตัดห่านต้นลงเลย <laughs> นี่กำลังเป็นดอกจุ่มๆเต็มเลย
นี่ต้นนี้ก็ เออเต็มอยู่
กำลัง มีสั่งบ่ล่ะ
บ่มีดอก
ไปไปโอ้โอ้น้ำใหม่อีหยังคือมาขวางทาง
พอห้างมดแดงเลยสิ
หึ
ไปบ่ได้
ไม่ไม่ขวางทางไปบ่ได้
ถึงไม่ไปบ่ได้
ข้าไม่ <laughs> เคลียร์เคลียร์อีหยังวะเคลียร์เขาหลง <laughs> เคลียร์หลงเขา
เอาบ้านถึงกันทันที
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะอย่าเข้าไป
เขาป้ากันเอาคนตัว
เออเออเออ ออกมา
เฮ้ยเพอเวอร์เพอเวอร์เพอเวอร์
<laughs>
ทำไมยอดอันนั้น
คิดเห็นตะกี้เนาะเขาพากันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเก็บบักหว่าแหม่ห่อห่อใบตองจังซี่แหม่
ไปสอง
บักหว่าชมพูเนาะ
ไปแล้วสิ
เอ้ยหาวละลูกสาว นานๆได้มาเที่ยวป่านะคะ สนุกสนานใหญ่เลยเด็กๆเอ้ยเนาะ
อ๋อนั่นห้างนั่นนั่นพ่อใหญ่อู้นั่นนั่นนั่น
อู้นั่นใส่เออนั่นเด้นั่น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 
นี่น่ะไปตาคืออยู่เลย
อาถาก้อนลูกถาก้อนเอาต้นไม้คนละต้น
ทางไข่มดแดงก่อนทางมดแดงก่อน
หาต้นไม้คนละต้นเลยผู้ใดอยากได้ต้นใด
ผู้เดียวทั้งคนเดียวทั้งใน
ไปละเด้อพ่อใหญ่เสียมเขาป่าละเด้อพุ่น
ไปทางคุ้มพอไปกับตามมาขึ้น
สร้างป่าสร้างป่า
เออตอนนี้มีไข่ ตอนนี้มีไข่อุ้ย
โอ้ขวบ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 เลยวะ
ไหลลงอยู่เลย
อืมห่าวบักคักเลย พี่หมุนเข้าไปน่ะมันมีห้างมดแดงว่ามันแตกใส่เลย อืม
ไข่มดแดงเป็นมดแดงต้มปลา
อืมอืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ย
เออ
สาวอุ่มเป็นผู้ทรงเสียง เออเล่นดินไงง่องเลยเออ
แม่แม่ท่านใดสนใจไข่มดแดงนะคะทักไลน์เลยนะคะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอ้ ย จวดกับจวดพร้อมกันเถอะเนาะ
ลูกสาวมาหาทางไข่มดแดงให้กินเด้อเนี่ย
<laughs> จักสิได้อีหยังล่ะ <laughs> โอ้ไง
ไงง่องเลยเล็กหน่อย มวนไหลถึงท้องท้องออกน้ำหนาแล้วท้อง
ออกสิออกก้อนกับบ่ได้นี่แม่พากันเล่นห่าวดงดงไปนั่น เลยบ่ได้เห็นข้างหน้าจักเทียก็เห็นแต่ดากสร้าง โอ้โอ้โอ้ของป่าของดงของเขี้ย
นั่นปลาซิวจะเสียหลายปันใดปลาซิว ต้นนี้กับปลาซิวโอ้ย
<laughs> เบิ่งบ่จืดเลย <laughs> อุ้ย
ว่าแม่นหยังได้ได้ยินเสียงใบตองมันกระดังกอแกกอแกมันกระอยากกันนี่สันตัว
คันแม่นว่าพามาหาเห็ดเนาะเอ้ยปลาเห็ดอันคันว่าเห็น
ไข่มดแดงพอสิแตกอันนี้เขาอยากได้ผงที่รถ
เห็นดอกเห็ดก็สิแตกคักแล้วเนาะดอกเห็ดนี่เนาะบ่ได้กินดอก
ไปไปไปโอ้ยมา
มามามาพ่อใหญ่เต็มเอามีตังมาก่อนเลยเด็กแลนน้ำก้น คุณ พบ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 เลยโอ้ยละแงกันอยู่ละอะอะ อืม ใส่ล่ะห้างใหญ่บ่อู้ห้างบักใหญ่ เบรกเบรกพ่อใหญ่เต็มเบรกเบรกก่อน
อ่ะเบรกก่อน
ดึงดึงไว้ดึงตังไว้
ห้างไง เบรกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทางทางไปแดง
ฮะห่างๆสิ
เดี๋ยวของใครทำ
ไปพญาเต็มจูงไปก่อน
เอาตาย
ตังว่ายากอีกแล้วตังว่า <laughs>
ภารกิจนี้อาศัย
ไปตั้งใดก็ยากแต่ตังนี่นะโน้ว่าซั่นน้ำเกาะหมวก
หมวกว่าบ่ไปน้ำดอก
มองก็อยากไปน้ำ
<laughs> หมวก
หมวกว่าอยากไปน้ำดอก
เอาเขาสิออกไปซอยใดนี่มันจะไปจังใดมาจังใดนี่
เด้ทะลุไปนั่นน่ะ
มันออกอันนี้เลยตินี่ถนนเลยตินี่
เออ
เด่นหลายกลัวละบัดนี้
มดแดงกระตื้นหนีเมิดไข่กระตื้นหนี
มวนแห้ง
เอาแม่นแต่มาแดงเขาห้างมัดเลย
เมิดเหลือแตะตู
มดแดงตื่นแล้วเนาะเด็กหน่อยพากันเล่นเนาะเบิ่งแน่พุ่น
มดแดงกระตื้น ยังเหรอ
โอ้ แตกสะนะโม
ไหลยัง
หลาย
ไม่หลายโต
ตัวใดนี่ แม่มันไป
เคาะลมเคาะลม ไปไปไปลูกไป
วนละไปเด็กกะ
ไปไปไป
ไป
ไป ไปไปตากไป
สนุกสนานมากเลยนะคะเด็กๆมาเที่ยวนะคะ มวนหลาย
โอ้โอ้โอ้
แล้วเขาก็บ่ตื่นปลาน้ำเนาะเขาก็แบบมาสบายสบายมวน
อืมมาสิล่ะสิได้ชิน
มวน
ไปไปไปตั้งตั้ง
บ่มวนกว่าอันย่างน้ำ
ไป
ตังจอบหยังตัว
ข้นอีก
ไปดมอย่างไป
นี้เต็มจอบหยัง
ไปไป ตั้ง
ไปตัวจูงออกไปก่อน
ตั้ง มามา มามามาไปดมหาอย่าง หูหูหนูสิมา หูเนี่ย มามา
ยัง ไปไปไปลูกไปกลับไปพุ่น
เขาไปแล้วไปทำไม
โอ้ พากันดมเอาอหย่างงูนี่ เด้อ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาทำไมอ่ะ
แดงกัดข่อย ฟังเดี๋ยวฟัง โอ้ยตัวนี้เลย
ใส่
ข้างหน่อยๆนึงมดแดงหลายหลาย
ป้า
เออแต่แมนไข่คักเลยเนาะ
เออมิตรแม่แดงจึงคืงอยู่
ไป
เคาะเคาะเคาะ
พ่อ
ใส่หมด
ปากอันนั้นลง
ละวะ
ใส่หมดไปไปใส่แกงหมดแดงมาดิ
<laughs>
เด้อพี่น้องผู้ใดจะเอาต้องการมดแดง
มันต้องปลา
อัน
เราไปต้มปลา
อันมือแรงอันข่อยเสียสละเด้อข่อยยกให้เจ้าก็บ่อูดกินโลดแกงมดแดง
เอาไปก่อย เอาไปก่อยนั่นเด้นั่นห้างหนึ่งทางเครื่องสูงๆไหมห้างร้อยเขาทางเหรอ
เอา เอาปล่อยปล่อยปล่อยให้มันแล้วก่อนลูก สวนหญ้าผู้ใดตัวนี้คืองามแท้
เอาไปขั่วไหม เอาไปขั่วแห้งๆใส่อันนั้นแซ่บตัว
ขัวแม่มันนี่หนา
ใส่หัวจิงไข่เออ ใส่หัวจิงไข่
ขัวเป้งยังเพราะว่าไข่เนเว้ยขัวแม่ไข่เด็กมดแดง
ดูถังเด้อ
เออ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  โอ้ยเออเต็มเลย
ใส่หัวจิงไข่
อืม ไปไปไปลูกไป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 
ไปแล้วพุ่นซอดแล้วกระทั่งแล้ว
ไปประกันมาคนขยะเขาอยู่บัดนี้เอา
เอาเพิ่นคือบ่ใส่สวนเพิ่นใส่ที่ใดเพิ่นจังไดเฮ้ออันเพิ่นบ่ทันได้ตัดหญ้า
จักแล้ว มันเต็มบ่ เออเพิ่นกองไว้มันมาท่านได้ตัดหญ้าไปไป
ไปไปไป
แสบหัวบักนัดโอ้ย ไปอุ้มไปละพุ่นแม่
มาเด้อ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 
อ่ะ เออเออไปทำไม ไปเลยเด้อแม่ไข่ไปเลยเด้อแม่ไข่เอ้ยหอดทางแล้วสอดทางแล้วกลับบ้านเฮาแล้วมาเด้อกวนตาปีกวนอุ้มบุญกวนพ่อใหญ่เต็มพ่อใหญ่อูดแม่ไข่แม่ตมกลับบ้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
แล้ว
หอดทางแล้วกลับบ้านแล
ได้หลายเลยค่ะมดแดง้
ว
ได้เต็มถังเลย เราถือมดแดงมาลากไปแล้ว
<laughs> มดแดงอีหลี มาแง่มาแง่มดแดงอีหลีค่ะ
โอ้ยตังขออนุญาตส่งน้ำก็ได้แป๊บนึง
เอาเอาพุ่นแยกไปทางพุ่นละบัดนี้
ใส่ ไปไป
อี กลับบ้านเฮาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
ปี ไป แน่อาเราพุ่นแม่พ่อพ่อไปพุ่นแล้วแม่อาอาอุ้มก็อยู่ฟังนี่เอ้า ปีก็อยู่ฟังนี่อาปะกันยืนแม่ละยืนกินหญ้าเสืออยู่ บ่มีผู้ใดกระดุกกระดิกเลย
เอ๊ะมา
อ่ะอ่ะ
มามาไปบ้านเร็ว
เห็น
มา มาเร็วมา
ของเขาที่เห็น
อ่ะล่ะ อุ้มกันเสยรุดพุ่นพักกันยางงากินหญ้า <laughs>
กลับไปเขาป่า
อยู่คนละฟังทางอายะ คนที่มาที่เนาะฟังไผฟังมันเด้อ <laughs> มามามาลงมา หญ้าผู้ใดบู
ไปกลับบ้านเฮากลับบ้าน
ให้กินจักหน่อยนะเด้อเพราะมีแห้งยางกระบาด
ไปแล้วตังเฮา
อู้ฮะก็เขามาในเติบตัวละเนาะ
ผู้ใดบ่มา เอาก็เข้ามาได้ตัว
อืม เนาะ
พูดเข้าไปทางเครื่องยางเข้าไปน้ำปลา
เอาเอาเอาหลบเด้อหลบเด้อพ่ออุดเอ้ยกระตาเจ้า <laughs> ไม่ตาวเจ้า
นางนำทางมาต้องออกทาง
ไปไปไป
ไม่ต้องออกห่างจังได้แวอีกแล้วพุ่น <laughs> เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ไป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  ไปลูกไปไปฮอดบ้านอิมปโอ้ยแวใส่แวขัวอยู่ ไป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 หญ้าเพิ่น โอ้ย เขาเลยสิปรับไหมได้นี่มากินหญ้าเขานี่ กลับบ้านแล้วค่ะแม่แม่มาเด้อกลับบ้านน้ำกันผู้ใดอยู่น้ำป่าก็ออกมาเด้อ ไผบ่ทันออกมาก็ได้ คำละเด้อคำละเด้อ แม่ค่ายสิไปแกงมดแดงให้กิน <laughs> เออ อันข่อยกับผัวอันเสียสละเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> กินมดแดงว่าได้ปวดขา <laughs> อู้เขาว่าเขามานั่นนี่บ่แม่นตัวนี้น่ะบักในอยู่ตัวนี้ท่อหนึ่งเลย มาท่อหนึ่งเลย กายท่อที่หนึ่งมาเลยนี่ ทางมาหาเห็ดได้ค่ะนี่ป้าหาเห็ด ปีนี้สิมีเห็ดให้หาบ่
ดมดมหาอันเขาจะ
ไป งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะแวะอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ